พร้อมแล้วพี่น้องแกงหน่อไม้กันแล้วแล้ว อันนี้ก็คือหน้าตาของตำเส้น สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหมิวสาวลาวชาแนลพี่น้องมื้อนี้ก็มีซุ่มกันอีกแล้ว ซุ่มแกงหน่อไม้เดี๋ยวบ่แม่นซุ่มหยังตอนนี้ก็หน่อไม้หาสิบ่ได้ไปหาไกลเอาในข้างเฮือนเลยเพราะว่าฝนตกแล้วมันเกิดหน่อไม้เอื้อนางเด้อจ้า นี่อันนี้ที่ฮักมาแล้วนี่ แม่ใหญ่โนะเพิ่นกำลังนั่งปอกอยู่นี่ แต่ว่าเพิ่นก็ยังเก็บบ่เบิดพี่น้อง หมิวสิเป็นคนเก็บเอง พอดีแกงตุปุติปินี่ นี่หน่อนี่กับพี่น้อง หน่อเลี้ยงน้องเลยได้นี่ สิฮักเอาก่อน อู้แหนงใหญ่ๆทางในพอ อุ้ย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  อุ้ยตกใส่ละ นี่ นี่จ้าก่อเมื่อกี้นี้ ได้สี่ห้าแหนงเพราะว่าเป็นใหญ่โนะเพิ่น เอาไปแล้ว อ่อนอยู่เด้อจ้า แกงกินยามเที่ยง ใส่ผักคะหอมๆ หุงข้าวเลยพี่เนาะ พาไปเบิ่งกอนั่นกัน มาเบิ่งกอนี่ว่าจะมีหน่อบ่ พี่โนะเราคือว่ามีหน่ออยู่หน่อหนึ่งนี่แหละ เลาะเบิ่งก่อน คือบ่เห็นวะ อยู่ในสาย นี่บ่ มันทันได้เกิดปานใดเนาะ ได้สองหน่อน้อยหนึ่ง พอแกงอยู่ดอก พอแกงแบบพอดีแซ่บหั้นนะ นี่จ้า หมักม่วงเขาเจ้าโหลดเอาเก็บมาแล้วจังปาดกิน
งานศาสนา
กอบิคัม
เห็นบ่ทางนั่นของไข่ลำดวนทางนะทางเหนือ
บ่ได้ไปเอาแต่ในห้าง
เอาแต่ในห้างแพง
เอาแต่ในอันห้านเครื่องแล้วแหละกอเดียวนั่นแหละ
ว่ามันไปกินได้คือมันยังสองสามหน่อ
ยังหน่อเดียว เห็นห้อยเขาฮักอยู่นะ สงสัยเขา บิคัมเรากินบ่ได้ส่วนเรามากินอยู่แล้วว่าคาราม มันหน่อยาวนะ โทรอันแขกเขามากิน โอ้ยมีแต่เสียงงัวเสียงหยังพี่น้องเอ้ยอยู่แคมป์ทงไร่ทงนาอากาศเย็นดีนี่ตอนนี้ก็แกะแล้วแล้วก็จักแล้วแล้วสิไปต้มกันเลยบัดนี้ไป เก็บอาวุธก่อน เมื่อต้มอยู่เฮือนเหนียวเด้อ มาพี่น้องดังไฟดังไฟ อุ๊ยไม่แตกเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลา 12 โมงแล้วพี่น้องเที่ยงแล้ว แต่ว่ามัน ครึ้มฝนนะเมื่อคืนนี้ฝนตกพายุเข้า พายุเข้า ลมฮาวาไฟกระดับเมื่อคืนนี้ หม้อเราก็ค้างแล้วเราก็จะเอาหน่อไม้ลงเลย สิต้มปะไว้ ปิดฝาได้เลยค่ะ ไปหาเกียมผักเกียมมีตำข้าวเบียร์ค่ะตำข้าวเบื่อค่ะนี่ตอนนี้ก็น้ำยานางเขาก็ยีแล้วพี่น้องอันนี้ก็คือข้าวเบื่อ นี่เกียมพร้อมเบิดแล้วจ้าทั้งผักทั้งเห็ดแล้วก็ ที่ขาดบ่ได้ก็คือผักคะนี่แหละจ้าเห็ดเฮาสิใส่สองอย่างเด้อมื้อนี้มีทั้งเห็ด เข็มแล้วก็เห็ดหูหนูเนาะแล้วก็เพิ่มความนัวอีกนิดนึงก็คือปลาหมึกแห้ง อีแม่ซื้อมาจากตลาดก็เลยได้ใส่ตอนนี้ก็ถ้า หน่อไม้เฮาจืดอยู่พี่น้องอีกจักหน่อยก็ได้ละ เฮาก็สิมี ตำหมี่หรือว่าตำมาม่าพี่น้องซึ่งว่ามิวนี่กำลังเกียมเครื่องสิตำนี่พี่น้อง ตำมาม่าเด้อจ้า พี่น้องตัวนี้ก็หน่อไม้เฮาก็จืดแล้วก็ได้หลายเติบเนาะเฮาก็สิ ใส่น้ำยานางอย่าว่ากันเด้อจ้า เฮาก็ต้องคะลุนเนาะเพราะว่าน้ำยานางนี่นอนแล้ว เฮายีไว้โดนเติบ โอ้น้ำสิบ่หลายสิบ่เนาะ นี่ ตัวนี้ก็ใส่น้ำยานาง เฮาสิใส่อันก่อนก็คือปลาหมึกแล้วก็ เห็ดเด้อจ้า ใส่ลงไปเลยแล้วเราจังข้างหม้อบาดเดียว สิใส่เห็ดก่อนจ้ะ นี่ตอนนี้ก็ใส่แล้วเรียบร้อย ว้าว น้ำยานางขุ่นเป็นตาแซ่บอีหลีพี่น้อง ข้างไว้นี่ก่อนเพราะว่ามิวนี่อัน ข้างหม้อลวกหมี่อยู่พี่น้องนี่ ใส่ผักน้ำ มิวจะตำ โอ้ยหิวข้าวแห้งแล้วเด้อ นี่อันนี้ก็คือ น้ำที่มิวอ่อนตำไว้ มิวสิ ตำหมี่อะไรพี่น้องอันนี้นะ หอมหอม สีสันน่ากินบ่จ๊ะ รสชาติถึงใจนัวแน่ๆ <laughs> หยอกนี่ ใส่น้ำข้าวเบื่อก่อน เสียดายน้ำยานางเนาะใส่เบิดเลย บ่หลายไปที่เนาะ เราลวกหมี่แล้วเราก็สิตำ ก็สิแกงหน่อไม้เลยจ้า ใกล้แล้วพี่น้องใกล้สิได้กินแล้วจ้า ถ้าให้หม้อฟดอีกบาทหนึ่งก่อน ใส่ปลาแดกแล้วเราก็จะใส่ข้าวเบื่อ พร้อมแล้วพี่น้องแกงหน่อไม้กันแล้วแล้ว อันนี้ก็คือหน้าตาของตำเส้น มาม่าเด้อพี่น้องเด้อหรือว่าตำหมี่เด้อจ้านี่ แซ่บค่ะ มาเด้อมาเด้อ มาได้มาได้ ลูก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 
มันคือค่ะสิเด้อ
เออนางเดี๋ยวจ้ะ
จักมันเป็นไปจังดอก
ถ่ายก็ใช่
เออเรื่องเรื่อง
มันเข้าห้องน้
กินนะแม่เบคาม
บ่วงยางเก็บไว้ใส่
คือบ่มีคนมากินนำ
คนละว่านี่ มาเด้อกินแกงหน่อไม้เด้อตอนเที่ยงเด้อ
เออเอาเลยเสร็จ
บนมันเสียง
เอา
โด่ง
บ่กินบ่
แซ่บแซ่บใส่เบิดขวัญ
นี่เย็นแต่มันหักนะแต่
เจ็บอยู่กันเรื่อง
วงว่าง
เด็กนั่งลงไป
กูจะได้พักมากินกับ
บ่มีแล้ว
ผักอันนั้นก็บ่มีเนาะ
เป็นอะไรรสชาติ
เอาผักอย่างวนมากิน
อร่อยนะมัน
ผักอัน หวานนะบ่มีบ่โกกมัน
มา
โอ้ยปลาพักกันโจกมาเมี่ยงไปแกงไม้
เอาใส่
จักแล้วขุดเอา
หน้าเท่าผมมาพุ่นนะ
ว่าสิไปเอามาปลูกอยู่
กู
นี่นามาผลคำ
ก็โจกินได้บ่ก็เป็นหน่อไม้
ปลูกใส่ห้างโบอันโจะก้นหนนะ
เบคอนบ่กินอันแกงหน่อไม้บ่
กินเยอะ
มัวจะเห็ดเบี้ย ไปพ่ายไปเอาคุณชู
มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินแกงหน่อไม้เด้อใส่แบกกุอันทำบักบวบบักน้อยมีเบิดทุกอย่าง แกงเฮ็ดแกงหอนใส่ปลาหมึก แซ่บแซ่บ อร่อย
ดูนั่นนี่คือบดึงมาสายไทย
กินอยู่เฮือนนั่นเจมิวเด้อนี่เด้อ
ดึงมากก็คำเสียบ
โอ้ยนาทำพ่อโบปัวห้ามดึงมาเวลาใส่สายเสีย
เจมิวก็ไปเว้าจะกินมีจะกินบ่กิน
กระถาเราเห็นนะ
เพิ่นสิเว้าเสียงตู้อยู่ใช่ อีหลักเมายัน หูซักเรียนเนี่ย
อะไรมาเนาะ
เราบอกให้มือบ่
มันก็ไปบ่นะฮะ
ไป
มันอยู่ตารางบ่
เบอร์เรื่องเมืองเนาะ
บ้าเขากินบ่ได้ดอยได้กินเหล้ากินเบียร์เนี่ย
มันกินเหล้าเบียร์ลานจังโจ้ยฮะไปกวดเลือดวานนี่
ไปหาหมอมาก็เจ็บท้องน้อย
จักเป็นหยังก็เว้าแล้ว
กลัวว่ามันบ่พอเหล้าพอเบียร์
อิ่มเบิดแล้วท่านผู้ชมทั้งหลาย
อิ่มแล้ว
นี่ให้สองเท่านี่เด้นี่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 
สองเท่าได้กิน
มันเข้าเรื่อยได้บักแอดได้
นี่เว้ากับสองเท่าอันนี้
บักแอดมันเข้าเรื่อยได้
พี่น้องกะสำหรับคลิปนี้กะสิขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่
บักเทิดนั่นแหละ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องน้องหมิวสาวลาว Channel เนี่ยเด้อจ้ากดติดตามให้ด้วย บ๊ายบาย
มานะแม่มาพี่